ร้านกินเพื่ออยู่นะคะ ก็คือกินเพื่ออยู่รอดนะคะกล่องละยี่สิบบาท ความอร่อยก็คือไม่ต้องพูดถึงนะก็จะเป็นพวกข้าวผัดยี่สิบ ไข่เจียวไก่สับค่ะยี่สิบ แล้วก็กะเพรายี่สิบ แต่ถ้ามีไข่ดาวอันนี้จะเป็นยี่สิบห้าบาทนะคะอันนี้จะเป็นข้าวเนื้อย่างค่ะ
อะไรฮะเนี่ย
เนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้จะเป็น signature ของร้านนี้เลยนะคะกล่องละสามสิบค่ะถ้าเป็นเนื้อค่ะ
อันนี้
ขายไปกินไปด้วยค่ะ ไม่ได้ขายเอากำไรอะไรมากมายค่ะ
ทุกอย่างนี้ทำเองหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ทำเองหมดเลย วันหนึ่งก็สี่สิบกล่องห้าสิบกล่องค่ะ บางวันก็หกสิบเจ็ดสิบแล้วแต่ค่ะ
ก่อนหน้ามาขายนี่นี่ทำอะไรมาก่อนไหมเนี่ย
เคยขายของอยู่ที่ตะวันนานะคะ ขายเสื้อผ้าอยู่ตะวันนาค่ะ
ไปไงมาไงถึงมาขายข้าวกล่องได้ครับนี้
ก็ดั้งเดิมเลยก็คือเป็นร้านอาหารอยู่แล้วค่ะ แล้วพอดีเราออกไปทำงานนอกบ้านค่ะ กลับมาพอดีตอนนี้อยู่กับหลาน ต้องเลี้ยงหลานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำข้าวกล่องขายหน้าบ้าน คือเราไม่ได้ขายทั้งวันค่ะ แค่เก้าโมงครึ่งนะคะ ถึงบ่ายสาม
มีเป็นขนมไทยด้วย
ค่ะ เป็นขนมไทยก็จะมี อันนั้นเขาจะเป็นร้านข้างบ้าน ข้างบ้านเขาจะมาฝากขายนะคะ
อันนี้ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับนี้
ซอยอ่อนนุชห้าสิบเก้าค่ะ เข้าซอยมาเลยแยกหนึ่งนะคะ เลยแยกหนึ่งมาจะอยู่ร้านจะอยู่ขวามือนะคะ เปิดเก้าโมงครึ่งค่ะ ถึงบ่ายสามค่ะ วันหยุดวันอาทิตย์ค่ะ ก็แวะมาลองทานดูก่อนนะคะ ถ้าติดใจก็มากันเรื่อยๆนะคะ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ